สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ Dekboo สั่งรถผ่านอินเทอร์เน็ตให้ยายออ่องไปเบิ่งกันว่ายายสิถูกใจปานใด ไปเบิ่งกัน ตอนนี้ได้รับรถแล้ว เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าบาน หน้าบาน
ยายยังไม่รู้ตัว
มีเก็บอาการ มีเก็บอาการ
เอารถมาส่ง
จักบาทนั่น
บ่ต้องบอก บ่ต้องฮู้ ไปซื้อให้
จับสลับร้านหน่อย มีบล็อกแบบพับเต็ม
ยาย ยายนั่ง
ที่นั่งอยู่ตัว
ไหนทำไง ขับกันยังไง
เวียนแต่ไม่ไง
ตัวเองนั่นแหละ จะไปขับ
รู้สึกว่าคนเสื้อแดงตัวน้อยๆ สิดีใจหลายกว่าแม่ใหญ่เด้เบิ่งทรง
เขาก็ขับกันหมดแหละ แกงเบาหวาน โอเคไหมล่ะ ยาย ถนัดบ่ คันบ่ถนัดก็ต้องขับ
ไฟมีไฟหรี่ไฟสูง
ไฟหรี่ทีนี้ ไฟสูงไฟต่ำ
จะเปิดมันก็ขึ้น
ว่าได้รถไหม
ไฟเลี้ยวนี่จ้ะ
ไฟเลี้ยว
คุณมาถึง
เพิ่งเร่งนะ เร่ง เร่งมันจะ
ยายมาถึงจุดที่ว่าต้องนั่งรถคันนี้แล้ว
อันนี้ย้าย อันนี้เปิดไฟเลี้ยว ใช่
นี่แหละอ่ะ สิลงออกขาลง
ขาลงอยู่เลย นี่ปากกา
ไหน
นี่บุกเลย กุญแจมันเลย
ไหนวะ
นี่คือแปลงเสีย
หลังจากที่ส่งรถแล้วคุณยาย เอายายเทสอีกรอบนึงเบิ้ง ยายยังไม่คุ้นกับรถถอย เพิ่นบ่เคยขับรถไง
ขับรถถอยเป็น
ยายต้องฝึก บอกเลยว่ายายต้องฝึก
สังเกตบักจ้อยน้อย ดีใจแฮง ดีใจแฮง
ขี่เป็น ขี่เป็นอยู่
ก็ต้องหัดล่ะเนาะ
อะไรหัดเบิดมือ
หนูบอกว่าฝึก
ใส่เสื้อแดง
ไปต่อหลังคาเสร็จ
จะมีอ่อนแล้วนะที่เขาไล่ตลอดเลย
เอาละ เริ่มถอยละ แน่ มีคนเป็นห่วงหนึ่งอัตราพุ้นเด้เพิ่นน่ะ บึ้ย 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 มีคน
สอนกัน
ให้กำลังใจพร้อมพุ้นเด้ บักจ้อยน้อยพุ้นเด้ พุ้นเด้
ไม่ให้ดวงสอน ถอยหลังบ่เป็น <laughs> เออ เดี๋ยวก็เป็น ใจเย็นๆ
คลิปนี้ก็พอเพียงส่ำนี้ละเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ